สวัสดีค่ะพบกับ บ่วงรักเล่ห์กามเทพตอนที่2กามเทพเล่นกล มาริสาถึงกับหน้าถอดสีเมื่อเห็นว่าใครเดินตรงเข้ามายังโต๊ะของเธอ ส่วนชนันธิดายังไม่เห็นเพราะเพื่อนนั่งฝั่งตรงข้ามกับเธอนั่นเอง คุณโตมาทำอะไรที่นี่หญิงสาวพยายามปรับสีหน้าส่งยิ้มไปให้เจ้านายหนุ่มที่เดินมาอยู่ตรงด้านหลังเพื่อน เป็นอะไรไปยายสาชนันธิดามองอาการแปลกๆของเพื่อนสีหน้าอ่อนหวานเริ่มแดงระเรื่อแปลกใจกับสายตาของเพื่อนหันหลังกลับไปมองก่อนจะเข้าใจว่าสาเหตุอะไรเพื่อนเธอถึงได้มีอาการแบบนี้ สวัสดีครับคุณชนันธิดาคุณสา ราชวินเอ่ยทักสองสาวอย่างดีใจ วันนี้ถือเป็นโชคของเขา ที่ดันชวนตระการมาเดินที่ห้างแห่งนี้ สวัสดีค่ะเจ้านาย มาริสาเอ่ยเสียงสั่น ไม่ใช่เธอไม่รู้ว่าเจ้านายหนุ่มคิดยังไงกับเธอแต่เธอไม่อยากมีปัญหากับอัญชิกาต่างหากพยายามอยู่ห่างแต่เจ้านายหนุ่มผู้นี้ก็ยังวิ่งตามเธอไม่ยอมหยุด ขนาดบอกว่าเธอไม่ว่างมีนัดแล้วทุกอาทิตย์ก็ยังไม่ยอมเลิกรา จากนั้นก็ก้มลงมามองชนันธิดาเพื่อขอความเห็นแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเธอกำลังคิดจะทำอะไรแน่ๆไม่อย่างนั้นคงไม่ส่งยิ้มแปลกๆมาแบบนี้หรอก ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมจริงๆสามากับผมก็ได้ผมนึกว่าสามีนัดกับคนอื่นเสียอีกถึงไม่ยอมให้ผมมาด้วย มาริสาถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเจ้านายเธอกำลังจะพูดอะไร ละสายตาจากชนันธิดาเงยใบหน้าหวานขึ้นไปสบตาคมเข้มเธอถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นสายตาเจ้าเล่ห์นั้น ค่ะชนันธิดาตอบรับคำขอนั้นเล่นเอามาริสาถึงกับหน้าซีดเธอรู้เหตุผลของเพื่อนแล้วว่าทำไมยอมให้เจ้านายหนุ่มนั่งร่วมโต๊ะแบบนี้เห็นทีเรื่องที่เธอขอร้องมันจะไม่จบลงง่ายๆอย่างที่เธอเข้าใจเสียแล้ว เก้าอี้ถูกเลื่อนออกมาถึงสองตัว ทั้งชนันธิดาและมาริสาถึงกับหันมามองหน้ากันสลับไปมา นี่เพื่อนผมเองครับ สวัสดีครับผมตระการวีรกิจ ตระการแนะนำตัวเองกับสองสาวขณะนั่งลงข้างชนันธิดา ส่วนรัชวินนั่งลงข้างๆมาริสา สวัสดีค่ะคุณตระการมาริสาเอ่ยทักอย่างเกรงใจ เธอรู้ดีว่าตระการเป็นใครมีชื่อเสียงแค่ไหน ทั้งข่าวดีและไม่ดีส่วนเพื่อนเธอนั้นไม่ต้องสงสัย คงรู้จักกันอย่างแน่นอนเพราะชนันธิดาเป็นพนักงานของบริษัทของตระการนั่นเอง สวัสดีครับคุณสา ในโตพูดเรื่องคุณให้ผมฟังบ่อยๆเขาส่งยิ้มให้สาวน้อยหน้าหวานแต่ตาแอบชำเลืองมองอีกหนึ่งสาวที่นั่งยิ้มให้เพื่อนเขาอยู่ อ๋อค่ะ หันมามองเพื่อน คุณตระการ เจ้านายคะ นี่ชนันทิดาเพื่อนสนิทของสาเองค่ะ หญิงสาวหันไปแนะนำชนันทิดาให้สองหนุ่มรู้จัก สวัสดีครับคุณชนันทิดา สวัสดีค่ะ คุณรัชวินเรียกสอนก็ได้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเจ้านายของยายสาอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนจะละสายตาจากเจ้านายเพื่อน หันมาสบตากับท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ของเธอ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะท่านประธาน ตระการฟังชนันทิดาเอ่ยทักเขาว่าท่านประธานเหรอ ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่บริษัทเขาด้วยเหรอ ทำส่วนไหน ทำไมเขาไม่เคยเจอหล่อนเลย คุณเรียกผมว่าท่านประธานเหรอ นั่นสิครับคุณสอน ทำงานบริษัทไอ้ต้นหรือครับ ราชวินเองก็แปลกใจไม่น้อย ไม่คิดว่าเพื่อนของคนที่เขาชอบจะทำงานที่เดียวกับเพื่อนและเขาเสียด้วย ค่ะ ฉันทำงานที่บริษัทท่านประธานมาตั้งแต่เรียนจบ คุณทำงานในตำแหน่งอะไร ทำไมผมไม่เห็นรู้เลย ตระการอดแปลกใจไม่ได้ ทำไมเขาไม่รู้ว่าบริษัทเขารับพนักงานเพิ่ม หรือว่าจะเป็นช่วงที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วให้มินตราน้องสาวคนเดียวของเขามาดูแลแทน แล้วแกหายไปไหนวะไอ้ต้น ถึงไม่รู้ว่าบริษัทรับพนักงานเพิ่ม สงสัยยายมีนเป็นคนรับเข้ามาทำงาน ค่ะ คุณมินตราเป็นคนรับดิฉันเข้ามาทำงาน อย่างที่ท่านประธานเข้าใจนั่นแหละค่ะ งั้นก็คนกันเองนะสิ แบบนี้ ราชวินพูดขึ้นอย่างอารมณ์ดี ทำไมโลกถึงได้กลมแบบนี้ สองสาวทำงานอยู่ใกล้ๆพวกเขาทั้งนั้นเลย แบบนี้ก็ค่อยน่าลุ้นหน่อย ราชวินคิดหาทางกำจัดชนันทิดาออกมาจากมาริสาได้แล้ว ที่เหลือก็แค่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเขาก็เท่านั้น เจ้านายมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ คือสากับยายสอน คุณราชวินคะ ฉันขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวหน่อยได้ไหม เอาแล้วไงน้ำเสียงเขียวไม่ค่อยพอใจของชนันทิดา ทำเอามาริสาถึงกับหน้าเสีย สบตาเพื่อนอย่างขอร้อง เธอไม่ต้องการให้ราชวินรู้ว่าเธอโดนอัญชิกาแกล้งอะไรบ้าง อย่าเลยสอน สาว่าเรากลับกันเถอะ ตระการนั่งมองอาการของชนันทิดาและมาริสาด้วยความสนใจกึ่งสงสัย สองคนนี้มีปัญหาอะไรกัน ทำไมชนันทิดาถึงได้ทำน้ำเสียงเข้ม ใบหน้าสวยคมถึงได้มึนตึงแบบนี้ หรือว่าจะหึงที่เพื่อนเขาเข้ามาจีบมาริสา มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ มีอะไรไม่เข้าใจ ถามผมได้เลยนะครับคุณสอน ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบ ราชวินถามในสิ่งที่เขาสงสัย ชนันทิดาจะถามอะไรกัน ที่แน่ๆมันเกี่ยวกับสาวน้อยหน้าหวานของเขาอย่างแน่นอน ทำไมคุณถึงให้งานเพื่อนฉันเยอะขนาดนั้น คุณรู้ไหมว่ายายสามันไม่ค่อยได้นอนได้พักผ่อนเต็มที่เลย อาทิตย์ทั้งอาทิตย์ต้องแบ่งงานมาทำที่บ้าน แล้วผู้หญิงที่ชื่ออัญชิกานั่นอีก คุณรับอัญชิกามาทำงานได้ยังไง ทำงานหนัก อัญชิกา รัชวินยังงงๆกับคำถามที่เขาได้รับอยู่ กำลังนั่งประมวลเรียบเรียงคำถามใหม่อย่างเร่งด่วน มันเกี่ยวอะไรกับอัญชิกา เกี่ยวสิ เกี่ยวมากด้วย ก็ยายอัญชิกาบังคับให้เพื่อนฉันทำงานส่วนที่เป็นของหล่อนไง สอนพอเถอะสาขอร้อง สาไม่อยากมีเรื่องน่ะ มาริสาได้แต่อ้อนวอนเพื่อนด้วยน้ำเสียงอ่อนๆ เดี๋ยวนะครับคุณสอน รัชวินเบรกคำถามมากมายของชนันทิดาทันที ก่อนจะตัดสินใจถามกลับไปว่า อัญชิกาบังคับให้สาทำงาน ส่วนที่เป็นของเขาล่ะครับ ใช่ ไอ้โต ฉันว่าแกควรคุยกับยายอันให้รู้เรื่องเสียที ปล่อยไว้แบบนี้ ฉันว่าพนักงานคงลาออกจากบริษัทแกหมดแน่ ตระการเริ่มเข้าใจอารมณ์โกรธของชนันทิดาแล้ว ว่าเพราะอะไรถึงได้แสดงอาการรังเกียจเพื่อนรักเขาขนาดนี้ คงเป็นเพราะเพื่อนรักโดนรังแกนี้เอง เขาหันไปมองด้านมาริสาที่นั่งเงียบหน้าซีดนั่นอีก เขารู้ได้ทันทีเลยว่าอัญชิกาคงแกล้งมาริสาเอาไว้ไม่น้อยทีเดียว แม่ตาโตถึงได้อารมณ์เดือดแบบนี้ คุณรู้ไหมงานของแม่อัญชิกาอะไรนั่น สาเขาทำเป็น10 ครั้งแล้ว10เลยเหรอครับ ราชวินถึงกับพูดอะไรไม่ออก เมื่อได้ยินชนันทิดาพูดแบบนี้ นี่สรุปว่างานที่ผ่านมาของอัญชิกา มาริสาเป็นคนทำหรอกหรือ มีน่าทำไมช่วงหลังถึงได้เรียบร้อย ไม่มีอะไรต้องแก้เลย เหตุผลสำคัญมันมาจากสาวน้อยหน้าหวานของเขาเป็นคนทำหรอกหรือ ตระการได้แต่นั่งอึ้งมองสองสาวสลับกันไปมาด้วยความแปลกใจหนักเข้าไปอีก เริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ขึ้นมาตังหงิด แต่ยังไม่กล้าถามอะไรมากนัก สงสัยเพื่อนเขาจะอกหักเสียละมั้ง สถานการณ์แบบนี้ ผมไม่เคยรู้เลยนะครับว่ายายอ่านทำแบบนี้ ราชวินตอบอย่างไม่รู้จะให้เหตุผลที่ดีว่าอย่างไรดี เห็นทีเขาจะต้องพูดกับย่าสาวเสียที นี่ใช่ไหมความจริงที่เขาควรรู้ ทำไมมาริสาถึงไม่ยอมบอกเขา พอเธอสอน คุณโต เธอไม่รู้เรื่องนี้หรอก อย่าไปโทษเธอเลย หรอ แล้วแบบนี้จะมีกฎระเบียบของบริษัทเอาไว้ทำไม ชนันทิดาพูดขึ้นอย่างไม่พอใจ หันไปมองเจ้านายของเพื่อนรักแล้วก็นึกเซ็ง ดูทำหน้าเขาสิ ทำไมต้องแสดงอาการผิดหวัง เสียใจขนาดนั้น หรือว่าคุณรัชวินชอบยายสา ชอบแล้วทำไมไม่ปกป้องคนที่เขารักล่ะ เสียงเพลงดังขึ้นมาขัดจังหวะ ก่อนเจ้าของจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามองดู ว่าใครเป็นคนโทรเข้ามา มาริสาก้มลงมองเบอร์ แล้วเงยหน้าขึ้นมองชนันทิดาอย่างขอความเห็น พี่เนตโทรมาทำไงดีเสียงหวานบอกอย่างกังวล ไม่ต้องรับปล่อยให้มันดังไปแบบนั้นแหละชนันทิดาพูดขึ้นยิ่งสร้างความแปลกใจให้สองหนุ่มที่นั่งฟังการสนทนาของเธอกับมาริสา ตระการสบตารัชวินอย่างสงสัย สองสาวนี่มีอะไรกันอีกโทรศัพท์ดังก็ไม่ยอมรับ นี่มันเกิดสงครามเย็นกันหรือยังไง รัชวินเข้าใจความหมายในดวงตาของเพื่อนเขาก็ได้แต่ส่ายหน้าอย่างไม่รู้คำตอบเหมือนกัน เห็นทีเขาจะอกหักเสียแล้วก็ไม่รู้ สอนพี่เนตโทรมาอีกแล้วเอาไงดีฉันไม่อยากคุยกับเขาชนันทิดาปวดหัวกับปัญหาของมาริสาจริงๆ เชียรวุฒิก็แปลกเป็นคนบอกเลิกเพื่อนเธอเอง แล้วยังโทรมาทำบ้าอะไรอีกเพื่อนเธอยิ่งหัวอ่อนอยู่ด้วยใครพูดอะไรให้ทำอะไรก็ทำหมด แบบนี้ไงถึงได้โดนหลอกอยู่บ่อยๆเอามาเดี๋ยวฉันจัดการเองเอาแบบว่าไอ้พี่เนตของแกจะไม่มีทางโทรมากวนประสาทแกได้อีกชนันทิดารับโทรศัพท์จากมาริสาอย่างอ่อนใจ ถ้าเชียรวุฒิยังโทรมาแบบนี้เห็นทีเพื่อนเธอคงยอมใจอ่อนให้อภัยแล้วกลับไปคบกันอีกแน่นอน คุณโตครับราชวินตอบรับสั้น คุณชอบเพื่อนฉันหรือเปล่า สอนมาริสาอึ้งไปกับคำถามของเพื่อน อะไรนะครับ ทันทีที่คำถามหลุดออกจากชนันทิดาทั้งรัชวินและตรการถึงกับอึ้งๆแปลกใจแกมสงสัย ครับผมชอบสา โอเคฉันถามคุณแค่นี้แหละก่อนจะตัดสินใจกดรับสายเชียรวุฒิ ว่าไงคุณเนตโทรมาหาสาทำไมไม่ทราบน้ำเสียงเอ่ยถามปลายสายไม่ค่อยแสดงความเป็นมิตรเท่าไหร่นัก ผมขอคุยกับสาเขาหน่อยปลายสายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเช่นกันชนันทิดากำโทรศัพท์เอาไว้แน่นอาการดังกล่าวหาได้ลอดพ้นสายตาของราชวินและตรการสองหนุ่มหันไปมองกันไปมองกันมาก่อนจะหันไปสนใจชนันทิดา สาเขาคุยกับแฟนเขาอยู่น่ะเห็นว่าจะไปซื้อของทำอะไรกินกันตอนเย็นคุณเนตมีธุระอะไรกับเพื่อนสอนเลยคะนึกว่าหมดธุระกันไปแล้วเสียอีก อย่ามากวนนะสอนผมขอคุยกับสาเขาหน่อยเชียรวุฒิถึงกับเลือดขึ้นหน้ากับอาการของชนันทิดา หลายครั้งหลายคราแล้วที่เขาโทรหาอดีตคนรักแต่คนที่รับกลับเป็นผู้หญิงปากเสียคนนี้เสมอ สอนไม่ได้กวนยายสามันกำลังจะไปซื้อของทำกับข้าวกับแฟนมันจริงๆ สอนว่าคุณเนตเลิกวุ่นวายกับเพื่อนสอนสักที คุณเนตบอกเลิกเพื่อนสอนเองไม่ใช่หรือคะเราจะมาโวยวายเรียกร้องอะไรไม่ทราบชนันทิดา ที่ไม่อยากให้คุยเพราะสามานั่งคุยกับแฟนมันอยู่หรือคุณเนตไม่เชื่อ ว่าผู้หญิงที่คุณว่าโง่ไม่สวยอย่างเพื่อนสอนจะมีใครมาขอแต่งงาน ราชวินได้แต่อึ้งอึ้งหันไปมองมาริสาตามคำพูดที่ชนันทิดาพูด ผู้หญิงตรงหน้าเขานี้สวยหวานน่ารักอย่างกับตุ๊กตาญี่ปุ่น ผมขอคุยกับสาไม่ใช่คุยกับคุณนะชนันทิดา เชียรวุฒิขึ้นเสียงอย่างไม่พอใจ ผู้หญิงปากร้ายแบบนี้ใครจะเอาทำเมีย นิสัยแย่ๆแสบไปทุกเรื่อง เอางั้นก็ได้แต่คุณเนตคุยกับว่าที่สามีของยายสาไปก่อนละกันฉันเบื่อที่จะพูดกับคนโง่ฟังภาษาไทยไม่ออกชนันทิดา คำพูดแต่ละคำสุดแสนจะแทงใจดำของเชียรวุฒิอย่างรุนแรง นึกเจ็บใจในความโง่ของตัวเอง ที่ตัดสินใจบอกเลิกมาริสาเมื่อ2 ปีก่อน งั้นรอแป๊บนะคุณเชียรวุฒิหันไปยิ้มให้ราชวิน คุณโตคะ พอดีมีคนอยากคุยกับสาเขานะคะ สอนบอกเขาแล้วว่าสากับคุณโตกำลังจะไปซื้อของทำอาหารกินกันตอนเย็นเขาก็ไม่เชื่อ อยากคุยกับสาให้ได้นะคะ คุณโตบอกเขาหน่อยสิคะว่าคุณโตเป็นอะไรกับยายสาชนันทิดาพูดขึ้นเสียยืดยาวเล่นเอาคนในโต๊ะถึงกับอึ้งแปลกใจเครียดประหลาดใจ และขบขันในความร้ายกาจของเธอไม่น้อย ไม่ต้องคิดถึงคู่สนทนาที่ตอนนี้ยืนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธแค้นและชิงชัง ในความเจ้ากี้เจ้าการของเธอ สอนแกทำบ้าอะไรของแก มาริสาถามชนันทิดาเสียงเบาที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ เพราะไม่อยากให้อดีตคนรักได้ยินยิ่งเห็นสีหน้าของสองหนุ่มด้วยแล้วก็ยิ่งกลัวชนันทิดาไม่ตอบเพื่อนยกมือขึ้นมาปิดปากบอกให้หยุดก่อนจะส่งโทรศัพท์ให้ราชวินพร้อมส่งสายตาขอร้อง ช่วยเพื่อนสอนหน่อยนะคะ หญิงสาวเบี่ยงตัวเข้าไปกระซิบเบาๆข้างหูราชวิน ราชวินได้แต่ยิ้มอย่างยินดีโชคเข้าข้างเขาแบบนี้ใครจะไม่รับแบบนี้ช่วยเต็มที่สุดความสามารถเลยล่ะ ครับ สวัสดีครับเชียรวุฒิถึงกับเงียบเมื่อได้ยินเสียงผู้ชายรับโทรศัพท์ของอดีตคนรักแบบนี้ เพราะไม่เคยมีใครกล้าแตะต้องโทรศัพท์ของมาริสาแบบนี้ขณะตอนเขาคบกับเธอเขายังไม่กล้าแตะโทรศัพท์ของอดีตคนรักเลยสักครั้ง ผมขอคุยกับสาเขาหน่อย คุณเป็นอะไรกับสาหรือครับ รัชวินเริ่มต้นถามทันทีเหมือนกันจากน้ำเสียงบอกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้คงเคยเป็นอดีตคนรักของมาริสาอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะเป็นอะไรกับแฟนผม เชียรวุฒิเรียกมาริสาว่าแฟนอย่างเต็มปากเต็มคำ แต่ที่ผมรู้มาคุณกับสากลายเป็นอดีตกันไปแล้วนี่ครับ อีกอย่างตอนนี้ผมกับสากำลังจะแต่งงานกัน พวกผมกำลังจะไปซื้อของมาทำอะไรทานกันคุณมีอะไรจะคุยอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว พาว่าที่ภรรยาผมไปซื้อก่อนนะครับ แก สวัสดีครับ ราชวินตัดสายก่อนจะส่งโทรศัพท์เครื่องจิ๋วคืนมาริสา ก่อนจะเห็นใบหน้าหวานที่ซีดกลับมาแดงและเรือด้วยความเขินอาย แค่เห็นใบหน้าหวานแสดงออกมาแบบนี้ หัวใจของเขาก็เต้นแล้วรัวออกมาเลยทีเดียว อย่างน้อยถึงเขาไม่รู้ว่ามาริสาคิดยังไงกับเขา แต่ที่แน่ๆเขารู้แล้วว่าชนันธิดากับมาริสาเป็นเพื่อนกันจริงๆ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยสา เธอรับโทรศัพท์มาถือก่อนจะเอ่ยขอบคุณเจ้านายหนุ่มที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเธอ ผมเต็มใจช่วยนะ ราชวินตอบกลับด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและอ่อนหวาน ก่อนจะหันไปสบตากับตัวคิดแผนการอย่างสงสัย แต่ก็นึกขอบคุณที่ทำให้เขาได้รู้อะไรมากขึ้น ส่วนตระการนั่น เขาได้แต่นั่งฟังเฉยๆ นั่งพิจารณาชนันธิดาอยู่เงียบๆ เพราะเขาไม่ได้สนใจสาวน้อยหน้าหวานอย่างมาริสา คนนั้นขอยกให้เพื่อนเขาไปเลยละกัน ดูอาการเพื่อนเขาสิ ดีใจสักขนาดนั้น เมื่อรู้ว่าสาวน้อยหน้าคมตาโตกับแม่สาวน้อยหน้าหวานนั่นไม่ได้เป็นอะไรกัน แถมยังได้โปรโมชั่นสุดพิเศษจากชนันธิดาเสียอีก ชายหนุ่มหันมาพิจารณาชนันธิดาอย่างจริงจัง สาวน้อยผู้นี้มีใบหน้าสวย ตาคมกลมโต ปากเรียว จมูกเล็กสวยได้รูป แบบว่าปากนี้จมูกหน่อย ทุกอย่างที่ประกอบอยู่บนใบหน้านั่น บอกได้เลยทีเดียวว่าผู้หญิงคนนี้สวยมากทีเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือความเด็ดเดี่ยว เก่งกาจ ฉลาด ทันคน แถมยังเจ้าเล่ห์อย่างร้ายกาจ รอยยิ้มหวานที่พูดคุยกับเพื่อนเขาอีก รอยยิ้มก็สวย ฟันเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม เวลายิ้มจะเห็นหลักยิ้ม บุ๋มลงทั้งสองข้าง ขอบคุณที่ช่วยเพื่อนสอนนะคะคุณโต ชนันธิดาขอบคุณก่อนจะส่งยิ้มสวยให้ราชวิน ส่วนเพื่อนเธอนั้นไม่ต้องสงสัย นั่งหน้าแดงระเรื่อพูดไม่ออกอยู่ตรงข้ามเธอ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดีช่วย แกจะไม่พูดอะไรหน่อยละสา คุณโตอุตส่าห์ช่วยเหลือแกขนาดนี้ เอาเป็นว่าเรื่องยาอัญชิกาอะไรนั่น ฉันจะไม่สนใจเอาเรื่องแล้ว ถือว่าเมื่อกี้ที่คุณโตเขาช่วยแกเป็นอันจบเรื่องยาอัญชิกา แต่ถ้ามีเรื่องขึ้นมาอีก ฉันจะไม่ปล่อยยานั่นเอาไว้แน่นอน ชนันธิดาขู่เอาไว้ จนรัชวินแปลกใจ ดูแล้วทั้งมาริสาและชนันธิดาจะรักใคร่ปรองดองกันมากๆ ก่อนหันมาพูดกับราชวิน เพราะเธอไม่ต้องการจะเสวนากับท่านประธานใหญ่ของเธอ ผู้ชายที่เธอไม่อยากเจอที่สุดก็คือนายตระการวีรกิจนี่แหละ และดูเหมือนตระการจะเข้าใจความหมาย และการแสดงปฏิกิริยานั้นของชนันธิดา ชายหนุ่มได้แต่นึกแปลกใจ ว่าทำไมหญิงสาวถึงได้ดูไม่ค่อยจะชอบเขาเท่าไหร่นัก แค่อาการเมินเฉย ไม่สนใจที่จะคุยกับเขา ก็ดูออกแล้วว่า หญิงสาวพยายามที่จะเลี่ยงการสนทนากับเขา เอาอย่างนี้ดีกว่าถือเป็นการขอบคุณคุณโตที่ช่วยเพื่อนสอน วันนี้สอนกับยายสาจะทำอะไรทานกัน ถ้าคุณโตและ ท่านประธานไม่รังเกียจ จะให้เกียรติไปทานอาหารกับพวกเราไหมคะ จริงๆเรียกผมว่าต้นก็ได้นะ อีกอย่างเราไม่ได้อยู่ในบริษัทเสียหน่อย ทำไมต้องเรียกซะเป็นทางการขนาดนั้น ตระการพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ ที่เรียกเพื่อนเขาคุณโตคุณโต แต่ที่กับเขาเรียกท่านประธานมันน่านัก ฉันเรียกชื่อท่าน คุณต้นได้แน่หรือคะ ได้สิ ทำไมจะเรียกไม่ได้ น้ำเสียงเข้มถามขึ้นอย่างไม่พอใจ ยิ่งเห็นสายตาเพื่อนก็ยิ่งอารมณ์เสีย สงสัยเพื่อนเขาจะรู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรชนันธิดาอย่างแน่นอน ไม่งั้นคงไม่ส่งสายตาเจ้าเล่ห์มาแบบนี้หรอก รู้แล้วไง มันสิทธิ์ของเขาที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร จบตอนที่2